สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมเกี่ยวกับ Free Fire คุ้มเติมถูกแต่ได้เพชรเยอะๆร้านนี้เลยครับร้าน Melo Top Up ครับเกี่ยวกับการเติมเกม Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายครับเพียงส่ง UID ก็สามารถเติมได้แบบง่ายๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้หรือใครสะดวกทางไลน์ครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย @melotopup นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับร้านเขานะครับเติมไวเติมถูกปลอดภัย 100% ต้อง Melo Top Up นะครับผมไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอนนะครับผมสบายใจได้ครับ โอเคมาทุกคนคือตอนนี้เนี่ยแคนเมอร์เจอกับแคนเมอร์นะครับทุกคน มาดิ
สรุปเจอจริงใช่ปะ
เจอจริงพี่เจอจริงมาแล้ว
เอ๊ะกูอยากจะดูเหมือนกันที่มันจะเป็นยังไงวะ
มันจะเป็นยังไงวะอย่าส่อง stream อย่าส่องดิสโอเคไหมทีแชมป์ถ้าดู stream อยู่ตอนนี้กดออกเลยอย่าส่อง stream อย่าส่องดิสเข้าใจบ่ถ้าผมตายต้นเกมตีแรกอะพี่ฮาเลยนะเนี่ย
ขวา เอาปืนพี่เอาปืนยิงปืนยิงพี่ปืนยิงเอ้าพี่ยังปืนผม
ดาวดาวดาว
ตัวผู้ชายพี่เหลือตัวผู้ชาย
มีอีก
ถ้าคนอยู่ไหนอะพี่เราต้องเคลียร์ก่อนนะมันจะได้ฟาร์มโล่งๆ
ไม่ได้ดีดไปไหนเลยอะเอาตัวท้ายไปไหนอะ
มันดักพี่มันดักระวังนะพี่เดินระวัง
เดินใกล้กันนะ
พี่เอาสาม
พี่ว่ามันอยู่เอ้ยนี่ไงเจอแล้วด้านหน้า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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้สูงสูงเลยสูงสูงเลยแท่นลอยแท่นลอยสูงสูงฝั่งนู้นอะเห็นปะเห็นปะวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่ เห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ข้างล่างแล้วพี่มันอยู่ข้างล่างแล้ว
ใช่ใช่ใช่มาดักมันดีกว่า
มันจะออกฝั่งนี้มันจะออกฝั่งนี้
ด้านหน้าเอามันเลยเอามันเลย อยู่ด้านในอยู่ด้านใน ดักละดักละ
พี่อุ้มพี่อุ้ม
มันจะถอยมันจะถอยอาม
นี่ไง เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้วอุ้ยเจ็บแล้วพี่
ตาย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  มาดิ
เอาเอฟโฟหายเอาเฮ้ย
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไอ้ซองควงหายพูดผิด
เฮ้ยต้องควงพี่ดิมันไม่หาย มันเป็นของพี่อยู่แล้ว
หาย
โอ้ทำไมอาเป็นคนแบบนี้อ่ะซื้อมาเพียงนี่ได้มา2 คิวแล้วมาดิแคนเมอร์มาท้ายแคนเมอร์ครับทุกคน แป๊บนึงนะพี่โชว์ฟอร์มตึงก่อนนะฟอร์มเฮ้ยอะไรวะ
ปืนลั่นพี่ปืนลั่นพี่
เรามือลั่นนะมือลั่นนะ ดิดถึงหรือเปล่าเนี่ยพี่อุ้มหล่อเดี๋ยวมานะครับเข้าเฟซเพื่อนแป๊บโอเคครับ กฎของเราคือห้ามส่อง stream ถ้าอาร์มทีเข้าส่อง stream หรือว่าเข้าดีมาคือแพ้เลยไม่ใช่อาร์มทีดิแชมป์ทีดิโอเคนะแชมป์ทีเสียงใครกระโดดเสียงอาร์มเหรอ
พี่เห็นปะ
วิเหรียญเยอะว่ะ
พี่เห็นคนชุบไหมอ่ะ
เห็นปล่อยได้ปะไม่ต้องมายุ่งหรอก
ใส่เลย เชียร์เลย
พี่มีเหรียญเยอะเอาไงดี พี่อุ้มน่ารักใช่หรอแต่ผมก็หน้าหม้อนิดนึงนะหยอกหยอกกล้องซีดอะทุกคนกล้องแม่งจะตาย
เรื่องจริง ผมไม่มีซองควงอ่ะพี่ไม่มีซองควง
เฮ้ยมีตัวพี่มีตัวพี่ มาแนวมาแนว
ใจเย็นใจ มันแอลไหนอ่ะ
มาแนวด้านหน้าพี่ระวัง
โอ้
อย่าดาวนะอาร์ม
ยค้างค้างค้าง โอ้
เมียวอปะเนี่ย
มันจะค้างอะไรนักหนามีหกโอ้โหซ้ายเข้าอีก
เอาอาร์ม ใครยิงวะ
โอ้โห มึงจะบ้าหรือเปล่า พี่ทีฆ่าแล้ว มันไม่ซ้ำอ่ะเอ้ยมันลงกันแล้วพี่บ้าน L อ่ะมันลงแล้ว
ไม่ฆ่าพี่อะดิ มันอยู่ตรงไหนอามลงรถเหรอ
อยู่ลงรถพี่
เดี๋ยว standby รอตู้แล้วกัน
บ้านนัดเลย เนี่ยมันซ้ำแหละโอ้มันล้านมันไม่ได้ชื่อเดียวกันหรอ
อ๋อแชมป์หรือเปล่าเนี่ย แชมป์หรือเปล่าเมื่อกี้ชื่อ
ไม่รู้พี่
แม่มันขี่รถแล้ว
พี่ระวังนะ
ขี่รถถอยแล้ว
แต่ขึ้นต้นด้วยตัวเอ็มด้วยเขาตึง
ใช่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 แชมป์ปะ มาฟาร์มดิอาร์มาฟาร์มดิแชมป์จริงด้วยว่ะ
เฮ้ยพี่หลังเข้าหลังเข้าพี่หลังเข้าหลังเข้า
บ้านเดียวใช่ปะ
บ้านเอลบ้านเอลพี่บ้านเอลบ้านเอล
สองชั้นนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่พี่นั่นแหละ
เนี่ยแชมป์จริงด้วยเนี่ยไอ้วอเนี่ยพี่จำได้เนี่ย
พี่แชมป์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 
เอาดิเอาดิ มาดิน้องมาดิมาดิเต้นก่อนเต้นก่อน
เมื่อกี้พี่ทีพี่เมื่อกี้พี่ที
เออมาดิ
แชมป์ยิงสวยมาก
เขาชุบกันเขาชุบกันอยู่อูเรืออูเรือตัดเลยตัดเลยมาจากวงฟ้าเอาแม่งเลยโถมโถมมาดิ
อ๋อพอที
เฮ้ยเขาดีหนีแล้วเขาดีไปแล้วริมเขื่อนริมเขื่อนนะมาไปดักริมเขื่อนตรงวงแล้วตัดเลยตัดเลยเอาหนักหนัก
ใช่เหรอพี่ลืมเพื่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ริมเขื่อนดีดมาเมื่อกี้กับพี่เลย
พี่ดีมาอยู่พี่ดีมาอยู่
<laughs> มาดิ เอาชิบหายตีต้นไม้ปะ
เอาก็เจ็บเหมือนกันละมาก
เอาเขาวิ่งแล้ว
เอาริมเขื่อนนี่เหรอเอา
ใช่ใช่ริมเขื่อนเนี่ยตรงไอ้วอพี่นะ มาดิมาดิอาร์ม
อยู่ตรงนั้นปะมึงดิพี่ผมนึกว่าริมเขื่อนนู้น
ตรงเสาว่าริมเขื่อนนะริมเขื่อน
ตรงไหนตรงไหน
ตรงเสาตรงเสาไฟตรงเสาไฟตรงที่พี่มาร์คขี่รถขึ้นไปเลย เอ้าตายแล้วเหรอหมดตี <laughs> มาดิ
ใช่เหรอพี่
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว <laughs> เอ้าทับศพทับศพทับศพเร็วทับศพเร็ว ดัก stream เหรอเดี๋ยวเราไปทับศพก่อนไปทับศพก่อน <laughs> เออ
โอ้
เอาไปตัวไปตัว
ย โอ้เฮียไอวอเออร้อยจะตายแล้วพี่จะตายแล้วสองตัวพี่ระวัง
พี่ถอยแล้ว
ไอวอมันตั้งลงดินเลยเมื่อกี้
โอ้
ไอวอมันตั้งลงดินเลยอะ
แล้ว อุตส่าห์ถอยให้อ่ะโอ้
โอ้ไม่เกี่ยวหรอกพี่ก็บอกแล้วบอกกฎตั้งแต่แรกแล้ว
อุตส่าห์ ไม่ก็เห็นพี่อุ้มแบบเก็บแต้มไงก็เลยถอยให้ไม่เห็นโง่ขี่รถถอย
ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอกเอ
ว่าเป็นไงผมดันที่แสงเลยแรกแล้วพี่ตายไปแล้ว
อใช่หรอ
แล้วก็อีกเกมได้แค่นั้นแหละเกมนี้ไม่ถอยแล้ว
เออโอเคโอเคโอเคได้เจอกัน <laughs> สรุปเจอไม่ดีเจอสิอุตส่าห์ปล่อยอยู่เขตเพาะปลูกงูพิษโอ้ล็อกงูพิษ
โอเค ไม่เจอ เลยอ่ะอุตส่าห์ถอยให้ เอออุตส่าห์คนเขาปล่อยให้
โอ้เราก็บอกกฎกติกาตั้งแต่แรกแล้วใครฟังทุกคน
เอาก็
ทุกคนฟังปะ
อ่ะก็เห็นพี่เก็บแต้มไงก็มันน่าเกลียดไง
โอ้ไม่น่าเกลียดหรอกเอ้าแสดงว่าพวกเองด่า stream เหรอ
ดัก stream ดัก stream ดัก stream
ดักบ้าอะไรพี่อดีตมาเอง
เออนั่นแหละก็แบบแฟร์ๆกันไง
พี่ไม่เห็นเหรอผมหนีมาจากพี่อ่ะพี่แชมป์ชุบพีกมาผมแล้วก็ผมมาชุบริมเขื่อนต่อ
ไหมพี่ผมบอกแล้วเขาอยู่พีคผมบอกแล้ว
นั่นแหละตามนั้นก็ขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอกนั่นแหละ
เอาก็ขอโทษได้ไหมล่ะ
คุณป้าพี่เมื่อไม่ตายเฉยอ่ะเม็ดเดียวอ่ะ
เห็นไงก็แบบฆ่าได้คนนึงแล้วเออปล่อยแล้วกัน แบบ
น่ะพี่โอ้โคตรติ๋มอ่ะ
เจอใหม่ได้กดใหม่ปะล่ะเอาใหม่ปะล่ะ
ติ๋มอ่ะเข้าหลังเอ้ยเอ้ยเข้า
เออ
ไม่แต่ไม่รู้นะว่าใครดาวอยู่หลังหินอะฮะใครดาวหลัง
หลังเอ้ย
เออ
หินวะ
อ๋อก็เข้าหลังไหมก็เข้าหลัง
กดใหม่บ้าง
เออ
ไหมก็ไม่พี่ข้างหน้าดีเข้าหลังไหม
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวครับน้อง
เข้าหลังไหมเข้าหลังไหมเข้าหลังไหม
คนเก่งต้องรู้เบื้องหลังของเบื้องหลังให้ถูกครับ <laughs> กดใหม่ได้เจอใหม่ได้
เหี้ยมันจริงวะ
เอ้ยก็เจอใหม่ไงก็แฟร์
รอจบเลยรอจบเลยรอบเนี้ยจะยับให้ยับเลย
เออเอายับให้ยับเลยนะ
ถ้าแรงตกอย่าหาว่าดัก stream แล้วกัน
อ๋อไม่ว่าอยู่แล้วว่าดัก stream ก็พี่บอกกดแล้วแค่ทีกับแชมป์ไม่โผล่มาในดีหรือว่าไม่โผล่ใน
ใช่
stream ที่พี่ขึ้นชื่อเห็นอะยังไงพี่ก็ไม่ว่า
ได้ ผมไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมน้ำเสียงแปลกๆว่ะโอเคเดี๋ยวพี่อัดคลิปต่อ
ไม่ทำอย่างนั้นหรอก ใช่
<laughs> เออ เอาหันไปอ่านมิ้นนิดเดียวเอาตาย
เอา
เอ้า หันไปอ่านมิ้นตายอาร์มอยู่ไหนวะอาร์มมาชุบไหนแล้วมีเหรียญปะตรงนั้นมีเหรียญปะเมื่อกี้เผื่ออ่านมิ้นได้เชยหรอกเดี๋ยวเจอ เอ้า
โอ้
อาร์มแตก
ไอ้ที่มึงดักทุกที่เลยเนาะกูอยากเจ้า
เดี๋ยวพี่ฆ่ามัน
แต่ผมว่าพี่ต้อง นั่นได้หรอ มันไม่เห็นมันไม่เห็น มันเห็นแล้วล่ะทุกคน ไปเก็บนะ ระเบิดไม่มีระเบิดไหมพี่
ไม่มีอ่ะ
มันกระโดดลงไปแล้วเอ้ย
คนละตัว
มีเหรียญมันมีเหรียญเพื่อนมันมาแล้วพี่มันมาแล้วพี่
แป๊บนึง มีตี้ใหม่มา เยอะเกิน
อ๋อ
สองตัวกับพี่
เฮ้ยมันอ้อมมาแล้วมันอ้อมมาแล้วยิงเลยพี่ยิงเลย
อยู่พี่
เอาไม่ได้ เอาไม่พี่
หมด มาดิครับไม่เล่นที่เผลอผมก็ไหวแค่นั้นแหละ
ของโคตรฟูไอ้ตัวเนี้ย
ของตัวนี้ก็ฟูที่หนึ่งมาชัวร์ทุกคนแค่นั้นแหละผมบอกเลย
ของโคตรยาโคตรเยอะ
เอายาเปล่าตรงนี้เยอะนะ
ไม่เอาพี่ตรงนี้โคตรเยอะ
อาจจะมีส่วนนะ เว้ยมีคนโยนระเบิดด้านหลัง ดักคนละฝั่งดิอาม
มีข้างหน้ามากกว่านะพี่นะ
มีไอ้วอลปะตั้งไปก่อนเร็วพี่เหลือ5 ลูก มาตามมา
เดี๋ยวผมตั้งไว้
ฉีกซ้ายมา
เฮ้ย
เอาตัวในนี้ก่อน ดาว มีตัวบนเนิน นิ่งเลยนิ่งเลยเราพี่มีโดนอยู่ฮาน เปิดให้หมดพี่อุ้มแล้ว6 นิ้วโชว์หน่อยครับเล่น6 นิ้วเลยเหรอมันจะตึงไปนะน้องชาย
ข้างบ้านอ่ะมันอยู่ข้างบ้านอ่ะไอ้บ้านไม้พี่ยัดบ้านไม้เลยปะ
เอาเร็วเลย
ไม่ไหวละ
ไม่ไหวละ มันถอยแล้วมันถอยแล้ว สวย วิ่งแล้ววิ่งแล้วมาดิ ดาวหนึ่งเนี่ย สวย มาดิ พี่ทีกับแชมป์กำหมัด ก็แสดงศักยภาพของหัวแคนให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนครับว่าตึงแค่ไหนนะฮะ
ทุกคน
สวัสดีครับ
มาจะดักอีกเปล่าน้อง9 คิวว่าตึงจัด